จุด
ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update ช่วงสองมุมข่าว
สิบเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับกลับเข้าสู่สองมุมข่าวกับเอกชัยกมลเนตรกันนะครับก็ช่วงนี้เนี่ยเราจะไปพูดคุยถึงประเด็นที่ทางกลุ่มผู้ประกันตนนี่เขาไปยื่นกับทางสภาผู้แทนราษฎรวันนี้เห็นไปยื่น ที่สภานะฮะที่แล้วก็เห็นมีตัวแทนของประธานสภาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่ง ลงมารับหนังสือ เรื่องของการที่จะขอแก้ไข ให้มีการแก้ไขกฎหมายพรบประกันสังคมเพื่อเปิดช่องให้นำเงินในกองทุนชราภาพเนี่ยมาใช้ก่อนกำหนดก็ในโอกาสนี้แหละฮะยกตัวอย่างว่าคือเรื่องของสถานการณ์การระบาดของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เนี่ย เอ๊ะ ทำไมคุณ สถานการณ์เขาเดือดร้อนกันขนาดนี้ประกันสังคมเนี่ยเคยไปยื่นกันไว้ที่กระทรวงแรงงานไปยื่นกันไว้ที่ประกันสังคมดูเหมือนไม่มีท่าทีอะไรที่จะตอบกลับมา
อืม
อ่าแล้วทางกลุ่มของลูกจ้างเองนะฮะวันนี้เราจะพูดคุยกับทาง
ค่ะ
คุณมนัสโกศลประธานสภาองค์การลูกจ้างพัฒนาแรงงานแห่งประเทศไทยหรือสพท.แล้วยังเป็นประธานเครือข่ายประกันสังคมคนทำงานหรือคปค.ด้วยมองเรื่องนี้ยังไง
ค่ะ
ตอนนี้คุณมนัสพร้อมอยู่ในสายแล้วน้องปา
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมนัสคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ
เอ่อเรื่องนี้คุณมนัส อ่าผมถามแบบตรงๆก่อนเลยเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงกับการที่มีกลุ่มผู้ประกันตนไปยื่นขอให้มีการแก้ไขกฎหมายนี้เพื่อจะเอาเงินกองทุนชราภาพเนี่ยมาช่วยเหลือเยียวยา ผู้ประกันตนซึ่งกำลังได้รับผลกระทบหนักจากสถานการณ์โควิดครับ
ครับมันก็ปฏิเสธไม่ได้นะความเดือดร้อนของประชาชนของพี่น้องผู้ประกันตนนะฮะ
ครับ
นะครับที่จะนำเงินของตัวเองที่ ที่ฝากไว้สมทบกับประกันสังคมออกมาใช้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
แต่แน่นอนที่สุดครับประกันสังคมเนี่ยมันมีพรบนะครับที่เป็นสัดส่วนในการออมนะฮะ
ค่ะ
นะครับมีกฎหมายรองรับนะฮะ
ครับ
จะเอาเงินบำนาญชราภาพออกมาใช้ก่อนเนี่ยมันต้องแก้ไขกฎหมายใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้กฎหมายประกันสังคมฉบับที่ห้าก็ยังมีการยกร่างกันอยู่
ครับ
นะครับก็อีกใช้เวลานานนะฮะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ต้องคำนวณตัวเลขนะถ้าเกิดจะเอาเงิน บำนาญชราภาพออกมาใช้เนี่ย
อืม
ผมว่าคนที่เขารับบำนาญอยู่ตัวนี้นะฮะก็มีอยู่สองแสนกว่าคน
ค่ะ
ถูกไหม
ครับ
รับเดือนละสี่พันบ้างสามพันบ้างทุกเดือนทุกเดือน
ปัจจุบันคนที่ได้รับไปแล้วนี่ใช่ไหมฮะคุณมนัสพูดถึงเรื่องนี้
ครับครับ
ประมาณสองแสนกว่าคน
ปัจจุบันนี้นะคนที่รับ นะ
ครับ
ก็ประมาณสองแสนกว่าคนที่รับอยู่ตัวนี้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
นะครับเขารับเดือนละสามพันบ้าง นะฮะสี่พันกว่าบ้างขึ้นก็อยู่กับเงินที่ออมไว้นะ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเราเงินก้อนนี้ออกมาใช้เนี่ยนะ แบบที่กลุ่มที่เรียกร้องเนี่ยผมไม่ปฏิเสธนะจะออกมาใช้สมมติออกมาใช้ได้เลยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วเงินที่ที่หมุนเวียนที่จะจ่ายให้กับคนที่มีสิทธิได้รับบำนาญชราภาพอ่ะ ถูกไหมฮะเพราะประกันสังคมเราเฉลี่ยทุกเฉลี่ยสุขนะฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
อ่านี่คือคือคือปัญหาหนึ่งนะฮะ
หมายถึงยังไงฮะ หมายถึงว่าถ้าเอาเงินมา แต่เงินที่จ่ายให้คนที่รับบำนาญอยู่นะตอนนี้ ที่คุณมนัสบอก สองแสนกว่าคน ก็เป็นเงินของเขาอยู่แล้วหรือเปล่าฮะ แล้วคนที่เขาเรียกร้องเนี่ยเขาก็ต้องการเงินในส่วนของเขาฝากเอาไว้
เงินที่เขาจ่ายไปอืม
คือคือต้องดูก่อนว่าประกันต้องคอมโคของเราเนี่ยผู้ประกันตนเนี่ยเราประกันด้วยทั้งหมดเจ็ดกรณีถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
มีเจ็บป่วยตายทุพพลภาพคลอด นะครับแล้วก็สงเคราะห์บุตรแล้วก็ ชราภาพถูกไหมว่างงานพวกนี้นะ
ครับ
ค่ะ
อ่ามันมีแต่ละกองทุนแต่ละกองทุนก็จะมีสิทธิประโยชน์
อืม
ของเขาอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับกฎหมายระบุชัดเจนรายละเอียด
ค่ะ
ชัดเจนนะครับ
ครับ
ชัดเจนแต่ถ้าเกิดเราเงินบำนาญชราภาพออกมาใช้เอาในกอไก่ออกมาใช้ทั้งหมดอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ต่างคนต่างเงินตัวเองมาใช้เงินออมก็ไม่มีนะฮะถูกไหม
ก็จะกระทบเฉพาะกองกองชราภาพถูกไหมฮะ
อ่า ถูกครับ
ก็ก็จะจะกระทบได้ยังไงในเมื่อก็เป็นเงินของเขาที่ฝากไว้อยู่แล้ว
คือ
อาจจะไม่ได้ดอกผลแต่เอามาตอนนี้เลย เพราะว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเป็นสถานการณ์วิกฤต
อืม
สถานการณ์ที่รอไม่ได้
เหมือนถอนเงินออกมาก่อน
เขา เอา คือเขาเขาก็มองว่าเป็นเงินของเขาอะไรแบบนี้ฮะ
ไม่คือคือโควิดเนี่ยนะฮะประกันสังคมเราก็ออกกฎกระทรวงถูกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
ให้ให้มีการจ่ายให้กับผู้ประกันตนที่มีผลกระทบเหตุสุดวิสัยที่เราจ่าย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง
อืม
นะครับแม็กซิมัมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันคือเก้าพันสามร้อย
ครับ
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 ถูกไหมฮะสูงสุดอันนี้เราจ่ายอยู่แล้วนะตอนนี้จ่ายไปอยู่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนกว่าคน
ค่ะ
ครับ
ที่ที่จ่ายกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
แต่นี่ถ้าเกิดเราจะเอาเงินบำนาญชราภาพออกมาใช้ตามที่กลุ่มผู้เรียกร้องเราเราไม่ปฏิเสธนะ อ่าต้องต้องต้องดูให้ดีว่าเงินก้อนนี้นะ
ก็คนคนละกองกับเรื่องว่างงาน
นะครับตอนนี้นะ
คนละกองกัน
ถูกครับ
ครับ
ถูกครับ เพราะอย่าลืมโควิดมันจะมีสองก๊อกนะ
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ก๊อกแรกนี่คือรับโควิดไปเหตุสุดวิสัยใช่ไหมเก้าสิบวัน
ค่ะ
เหตุสุดวิสัยเอาเงินจากกองว่างงานมา
อืม
ครับแต่นี้ว่าถ้าเกิดว่าโควิดไปแล้วหรือไม่ไปก็แล้วแต่ตกงานต่อถูกเลิกจ้างเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เราก็จะมีกองทุนว่างงานปกติก็คือได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการจ่ายอีกสองร้อยวัน นะครับที่เราแบกภาระในเรื่องกรณีว่างงาน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าฮะ
เหตุสุดวิสัยกับว่างงานปกติครับเพราะว่าเศรษฐกิจ
จ่ายห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าฮะกองกองกองว่างงาน
ในการเลิกจ้างครับ
ปกติ
กองคือกองว่างงานนี่เราเราเก็บส่วนของผู้ประกันตนอยู่ นะครับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับนายจ้างก็เช่นเดียวกันรัฐบาลจ่าย ศูนย์จุดสองห้า นะฮะ
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือกองทุนว่างงานนะฮะตอนนี้เรามีเงินอยู่
อืม
หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งล้านหก หนึ่งล้านหกแสน นะครับตอนนี้มีมีอยู่ตอนนี้เงินนะนะ
ครับ
มันก็จะเริ่มไหลออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช้ไปเท่าไหร่ฮะสำหรับการช่วยเหลือช่วงโควิดหนึ่งล้านห้าแสนคนที่ผ่านมา พอมีตัวเลขไหมฮะ
ตอนแรกก็อยู่ประมาณเดือนเดือนนึงประมาณเก้าเก้าหมื่นกว่าล้านนะฮะ
โอ้
โอ้
อ่า
เดือนละเก้าหมื่นเลยเหรอฮะ
โทษนะเก้าเก้าเดือนหนึ่งเก้าพันกว่าล้านนะฮะเดือน
อ๋อเก้าพันกว่า
ค่ะอ๋อ
ตอนนี้ออกไหลออกอย่างเก้าพันกว่าล้านนะฮะ
ล้าน
ค่ะ
ก็ช่วยสามเดือน
จะไหลออกจาก ครับ
เก้าสามยี่สิบเจ็ดก็สองหมื่นเจ็ด
หักเป็นก็สองหมื่น
สองหมื่นเจ็ด
ครับ ครับ
อืมก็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 ไม่ได้กระทบกับเสถียรภาพของกองว่างงานสักเท่าไหร่ใช่ไหมฮะท่าน พี่มนัส
ก็ไม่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 กระทบอะฮะ
ครับ
ก็ยังไม่กระทบตอนนี้ยังมีสภาพคล่องที่จะจ่ายได้อยู่นะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ทีนี้
แปลว่ากรณีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าจะมีการแก้ไขเพื่อให้เปิดเปิดเปิดช่องเนี่ยมันก็น่าจะสามารถที่จะทำได้หรือว่าเป็นไปได้ถูกไหมคะ
เป็นเป็นไปได้คือตอนนี้ทางทางผมเองในฐานะเป็นประธานสภากับทางคปคเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ในส่วนหนึ่งผมก็เป็นอนุกรรมาธิการของวุฒิสมาชิกนะฮะ
ครับ
นะครับเราก็พยายามนะครับโดยเฉพาะท่านอุดมแสงสิงแก้วก็ได้แต่งตั้งคณะทำงานนะ นะครับดูแลเรื่องธนาคารแรงงานถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนของ ประมวลกฎหมายแรงงาน
อืม
ตอนนี้เราเราสรุปจบแล้วว่าถ้าเกิดเราสามารถทำได้เนี่ยนะฮะประกันสังคมพรบฉบับปัจจุบันนี้ก็เปิดช่องให้อยู่ นะครับที่จะมาทำเป็นสถาบันที่จะปล่อยกู้อะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ในช่องทางเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะฮะ นะครับเราก็ว่ากู้ผู้ประกันตนสามารถที่จะกู้ได้นะฮะแล้วก็เอาเงิน บำนาญชราภาพเองเป็นคนกู้มากี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยส่ง
อืม
ค่ะ
คืนเท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่าไหร่
ครับ
กองทุนก็จะโตขึ้นโตขึ้นในแนวคิดนะฮะจะเป็น
ครับ
ค่ะ
แบบนี้ นะครับ
อืม
แต่แต่แต่
แต่ถ้าจะเอา
ปัญหาคือ
ถ้าจะเอากองทุนชราภาพคืนเลยเนี่ยมันต้องไปแก้ไข
เออ ปัญปัญหาที่กลุ่มผู้ประกันตนที่ไปยื่นวันนี้ก็คือ
พรบขนาดใหญ่เลยฮะ ต้องคุยกัน ครับ
คือเขาไม่ได้ต้องการที่จะกู้เงินเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการจะกู้เงินของเขาอ่ะเขาอยากจะได้เงินของเขาคืน
แต่ค่าของ
เออผมผมผมถามในมุมมองว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมุติว่ากลุ่มคนที่เขามีมีปัญหาจริงๆอย่างเงี้ยนะฮะพี่คุณมนัสฮะเรา
ครับ
เขาในทางความเป็นไปได้ในมุมมองของเป็นตัวแทนของลูกจ้างเนี่ย
ครับ
การที่เขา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 ยื่นแบบนี้เนี่ย เออแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าทางกองทุนประกันสังคมต้องมีการจ่ายให้เขาคืนให้เขาก่อนกำหนดเนี่ย มันจะกระทบในส่วนของกองทุนประกันสังคมมากน้อยขนาดไหนยังไงฮะ
ครับ คือเราไม่รู้ว่าถ้าเกิดปล่อยโอเพนให้ให้มีการเอาเงินบำนาญชราภาพคืนเนี่ยนะทุกคนทุกคนเนี่ยหรือบางส่วนเนี่ยนะ
ครับ
นะครับเป็นกองทุนเนี่ยแน่นอนที่สุดนะเป็นกองทุนที่ใหญ่
ครับ
ค่ะ
เพราะหักหักลูกจ้างสามนายจ้างสามเป็นหกเปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
เป็นกองทุนโตแล้วล่ะ นะครับเพราะกฎหมายบังคับให้หักถูกไหมฮะ
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเราให้คืนเนี่ยถ้าให้คืนเนี่ยกรณีการไปลงทุนถูกไหมฮะ
ครับ
นะครับลงทุนจะเป็นในเรื่องของหุ้นเรือธนบัตรของรัฐนะตราสารหนี้ต่างๆพวกนี้นะ
ค่ะ
อ่า
นะครับอันนั้นเป็นรายได้เราเป็นดอกผลต่อปีถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อสมมติถ้าได้ดึงออกไปถูกไหมดึงออกไปคนที่จะ ได้ได้สิทธิ์กรณีชราภาพปีนี้นะฮะ
อืม
เมื่อปีต่อไปเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละครับดอกผลตรงนี้นะ
กระทบเลยทันที
ที่จะหมุนในการจ่ายรายเดือนรายเดือนใช่ไหมครับ
อ่าอาจจะอาจจะไม่พอจ่าย
อืม
ครับไม่พอจ่าย และกฎหมายก็ไม่ให้โอกาสที่จะต้องเอาเงินตรงนี้ให้กับผู้ประกันคืนเคสไปเคสไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
อ๋อ อืม เออก็ก็ก็นี่ก็เลยเป็นข้อข้อข้ออะไรเหตุผลที่ทำให้เขาไปยื่น
ที่เขาต้องไปขอยื่นแก้ไข
ให้แก้ไขกฎหมาย
ให้เปิดช่องหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ
อ๋อตอนนี้ตอนนี้ไปไปยื่นก็ทางเท่าที่ผมติดตามนะเขาก็ไม่นิ่งนอนใจเขาก็ตั้งคณะทำงานนะศึกษาว่า ควรจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนมันต้องแก้ไขกฎหมายฮะ
ค่ะ
อืม
เออเขากฎหมายเราล็อกเอาไว้ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะฮะ
อืมตั้งแต่เริ่มก่อตั้งประกันกองทุนเลยนั่นแหละ
เราใช้บังคับนะฮะ เออเราใช้ว่าเจริญทุกข์เจริญสุขแต่ว่าถ้าเกิดนายจ้างมีลูกจ้างหนึ่งคนขึ้นไปต้องเข้าสู่ระบบประกันสังคมแล้วก็ถูกหัก
อืม
ค่าจ้างเข้าไปอยู่ในระบบประกันสังคมทั้งหมด
อืม
ค่ะ
เพราะเราประกันตอนแรกแค่สี่สี่กรณีนะฮะเจ็บป่วยตายทุพพลภาพคลอดถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
พอมันโตขึ้นเราก็มาประกันกรณีบำนาญชราภาพ
ครับ
อืม
อ่าเจ็ดห้าปีปีสี่สี่หนึ่งฮะ
ค่ะ
พี่มนัสเคยเคย
พอมันโตขึ้นเราก็มาประกันว่างงานปีสี่เจ็ดอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เป็น
ครับ
ครับ
พี่มนัสเคยตอนนี้นี่ยังเป็นเอ่อเอ่อเป็นบอร์ดประกันสังคมอยู่หรือเปล่าฮะ
ผมไม่ได้เป็นบอร์ดแต่ผมอยู่ในอนุกรรมกองงบประมาณนะคอยติดตามว่าการใช้เงินประกันสังคมเกิดไปที่จุดผลไหม
อ๋อ ครับ
เอาเงินไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ของกฎหมายหรือเปล่าก็ดูแลกองทุนนี้อยู่
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ก็คอยติดตามอยู่
ทีนี้มันมีมันมีประเด็นที่อยากจะสอบถามในฐานะที่เอาเป็นอนุบอร์ดประกันสังคมนี่นะฮะว่าเออมันมีมันมีข่าวว่าทางเงินสมทบที่ทางรัฐไม่ได้รัฐรัฐจะต้องสมทบมานอกเหนือจากนายจ้างลูกจ้างที่ไปเข้าชราภาพเนี่ยนะฮะ
นะครับ ครับ
เออแล้วที่ผ่านมาเนี่ย คือมันมีตัวเลขโชว์ขึ้นมา แต่ดูเหมือนว่าพอ พอเอาเข้าจริงๆแล้วไม่ได้รับเงินจากทางรัฐบาล แล้วก็ทำให้
คือ ครับ
กระทบกับผู้ประกันตนที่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 ต้องมีเงินสะสมเงินสมทบ อยู่ในกองทุน
ครับคือรัฐบาลที่จะจ่ายสตังค์ร่วมกับกองทุนเราติดติดหนี้กันแล้วกันผมว่าติดหนี้กันแล้วกันนะติดอยู่ประมาณเก้าหมื่นกว่าล้านนะฮะ
ครับ
ค่ะ
อ่าแต่เดือนคือแสนล้านเนี่ยนะฮะรัฐบาลก็ผ่อนมาบางส่วน
โอ้ ครับ อ๋อ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ว่าคำถามต่อมาว่าถ้ารัฐบาลไม่จ่ายกองทุนไปไม่รอดเนี่ยนะว่าพรบประกันสังคมมาตรายี่สิบสี่เนี่ยนะ
ครับ
นะครับรัฐบาลค้ำอยู่เหมือนกันนะ เอออันนี้ก็รัฐบาลเขาอ้างอยู่เพราะว่าเขาก็ไม่ส่งกันแล้วแต่เงินสภาพคล่องมันมีอยู่
อืม
ค่ะ
เพราะณปัจจุบันนี้เรามีดอกผลเนี่ยอยู่ประมาณ นะฮะอยู่ประมาณเจ็ดแสนกว่าล้านนะฮะ
เออ
ดอกผล
เอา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 เป็น case study เลยอย่างผมเนี่ยเคยเป็นผู้ประกันตนก่อนที่ทำมาทำงานที่อสมทนะฮะคุณมนัสแล้วก็
ครับ ครับ
ส่งประกันตนโดนหักเข้ากองทุนชราภาพ จำได้ว่าตอนที่ผมไปเช็คซึ่งทุกคนผู้ประกันตนสามารถจะไปเช็คได้ว่าคุณมีเงินสะสมอยู่สำหรับกองทุนชราภาพอยู่เท่าไหร่ แล้วก่อนหน้านี้ก็เคยเข้าไปเช็คก่อนที่จะมาอยู่สมทซึ่งไม่จำเป็นต้อง จ่ายเงินประกันสังคมเพราะว่าใช้เงินอพอเข้าไปสู่กฎหมายของพรบรัฐวิสาแรงงานรัฐวิสาหกิจ ปรากฏว่าล่าสุดเมื่อปีที่แล้วผมไปเช็คนะฮะคุณมนัส
ครับ
เงินที่ในส่วนของรัฐบาลที่คุณจะต้องชดเชยเพิ่มเติมมาเนี่ย มันหายไปอ่ะคือประกันสังคมตัดทิ้งไปเลยอ่ะหายไปหลายยังเคยยังมีสะสมไว้ประมาณ เลขกลมๆประมาณ ห้าหมื่น เนี่ยก็เหลือประมาณแค่ประมาณ สามหมื่น กว่าๆอะไรแบบเนี้ย ตรงนี้ผู้ประกันตนจะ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 เรียกร้องอะไรยังไงได้บ้างหรือว่า
ครับ
มันจะกระทบยัง
โอ้
เออ
ไงมากน้อยขนาดไหนคะ
เนี่ยต้องขอบคุณเลยฮะที่ถามคำถามนี้นะฮะ
ครับ
ครับต้องขอบคุณมากๆแทนผู้ประกันตนด้วยนะฮะ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเงินรัฐบาลที่สมทบเข้ากับประกันสังคมไอ้ตัวชราภาพไม่มีนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อ่าไปไปเน้นในเรื่องของสงเคราะห์บุตรหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อ๋อ
สงเคราะห์บุตรเดือนละหกร้อยตัวนี้ที่เราจ่ายเนี่ย
อ๋อครับ
ค่ะ
ถึงถึงหกขวบเนี่ยถูกไหมฮะ
ครับ
นะครับในตัวชราภาพเนี่ยเราได้นายจ้างสามเปอร์เซ็นต์ลูกจ้างสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
คือเราส่งหกเนี่ยนะเราส่งห้าเปอร์เซ็นต์เราได้กำไรหนึ่งเปอร์เซ็นต์คือหกเปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
สมมติเงินเดือนหมื่นห้าเราจ่ายเข้ากองทุนเจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
แต่เราจะเงินออมได้ทุกเดือนเดือนละเก้าร้อยบาททุกเดือนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
อ่านะไอ้นี่คือคือลักษณะเราเราเก็บเงินสมทบเข้าระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเป็นเงินออม
อืม
นะ
แล้ว
อ่าแล้วทีนี้เงินที่ที่ทางวิทยากรถามเมื่อสักครู่เนี่ยนะก็จะ พอถ้าเกิดเราเข้ามาตั้งแต่ปีสี่หนึ่งเนี่ยเงินชราภาพเราเริ่มเก็บถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
พอเราออกงานไปไปเข้าทำงานราชการเนี่ยนะ
อืม
ไอ้เงินตัวนี้เราจะไปรับเป็นเงินบำเหน็จนะพอเราส่งไปครบร้อยแปดสิบเดือนใช่ไหมสิบห้าปีอ่ะ
ตอนอายุห้าสิบห้าปีอ่าเราจะไปได้
อ๋อยังสิบห้าเงินตัวนี้ก็ถูกโอนเข้าบัญชีเราเลยครับพร้อมดอก
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เงินมันเงินเงินส่วนนี้นี่เออเราเราไม่ไม่ได้ไม่ได้สมทบจากรัฐบาลเลยเหรอฮะ
เป็นรัฐบาลไม่ไม่มีฮะตามสลิปเงินเดือนแล้วก็ไม่ออกไม่สมทบครับ
อ๋อ อ๋อเพราะเพราะว่าจำได้ว่าเคยคุยกับท่านเลขาธิการประกันสังคมตั้งแต่สมัยท่านสุรินทร์สมัยท่านปั้น
อืม
เอ่อยืนยันว่ามีมีมีเงินส่วนนี้อยู่แล้วก็รัฐบาลต้องสมทบด้วย
คือคืออย่างนี้นะฮะขออนุญาตเรียนให้ให้ชัดเจนนะเราชี้แจงกับผู้ประกันตนพี่น้องที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฮะ
ครับ ครับ
นะครับเจ็ดกรณีเนี่ยนะเจ็บป่วยตายทุพพลภาพคลอดเนี่ยเราเราจ่ายไป หนึ่งจุดห้า นายจ้าง หนึ่งจุดห้า
อืม
รัฐบาล หนึ่งจุดห้า
ครับ
พอป่วยชราภาพปีธันวาคมสี่หนึ่งเนี่ยนะ รัฐบาลก็มาเติมเต็มกองทุนสงเคราะห์เป็นกรณีที่ที่หกถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
นะครับก็เลยกลายว่า ชราภาพกับสงเคราะห์บุตรเนี่ยมันอยู่กองเดียวกัน
อ๋อ
อืม
เวลาแยกจ่ายแยกจ่ายหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือเท่ากับลูกจ้างเราไม่ได้ออกสงเคราะห์บุตรในรัฐบาลออกฝ่ายเดียวหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืมเงินไปเลยไปอยู่ส่วนนั้นแล้วรัฐบาลชดเชยมาให้แล้วอ๋อก็ก็เข้าใจ
แต่โดยส่วนนั้นแล้ว พอไปดูในในอัตราชราภาพของเราเงินออมของเราเนี่ยรัฐบาลก็หายไปอย่างที่ทางวิทยากรพูดมาสักครู่เนี่ย
อืมอืมอืมอาจจะเป็นเรื่องของความเข้าใจคลาดเคลื่อนของตัวผมเองส่วนหนึ่งด้วยแต่ไม่เป็นไรอ่ะเรามาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ อ่าเรื่องของข่าวดีไหมคะถือว่าเป็นข่าวดี
เรื่องของการที่พยายามจะมีการ
ให้
แก้ไขให้ผู้ประกันตนคนสูงวัยเนี่ยสามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ได้ของเดิมเนี่ยกำหนดไว้ไม่เกินอายุ หกสิบ ตอนนี้เห็นว่าขยายไปถึง หกสิบห้า ปี ตรงนี้นี่คุณมนัสมองยังไงฮะ
เพราะว่าเป็นประโยชน์นะฮะนะครับเป็นผู้ประกันตนสมัครใจเนี่ยนะขยายอายุจากหกสิบเป็นหกสิบห้าเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะตอนนี้สิทธิประโยชน์ของมาตราสี่สิบจะเพิ่มสิทธิ ค่อนข้างจะมากขึ้นนะฮะ
ครับ
นะครับกรณีการออมด้วยแล้วก็สิทธิประโยชน์ในค่าปลงศพ เรื่องค่าทดแทนการขาดรายได้การรักษาพยาบาลพวกนี้นะครับก็จะเพิ่มมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะสังคมผู้สูงวัยจะได้มีสิทธิประโยชน์เข้าไปสมัครเป็นผู้ประกันตนได้
อืม
อืม
นะครับ
เห็นมีปัญหาว่าโอ้คนที่เคยสมัคร เออเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบสุดท้ายแล้วก็เออไม่ได้รับเงินเอ่อที่เหมือนกับเงินอุดหนุนอย่างสมมุติว่าถ้าเลือกสมัครเสียเดือนละร้อยบาทรัฐบาลอุดหนุนห้าสิบใช่ไหมฮะ อ่าแล้วแล้วก็ถึงเวลาก็
ครับ
เอ่อเงินอุดหนุนในส่วนเนี้ยคือไปค้นหาข้อมูลนี่คือเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์ตรงนะฮะคุณมนัสแต่ว่าเราไปเจอว่าโหเขามาร้องเรียนเยอะผ่านทางโซเชียลผ่านทางพันทิป
อืม
ว่าสุดท้ายแล้วจริงๆเหมือนเขาประกันสังคมแจ้งเขาว่ารัฐบาลไม่ได้อุดหนุนมา จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เงินส่วนนี้ ข้อเท็จจริงที่
อ๋อคือคืออย่างนี้ครับมันมีปัญหาช่วงหนึ่งนะ
ครับ อืม
ที่มีการร้องตอนที่เราเกิดกองทุนกอชถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
การออมแห่งชาติเนี่ยนะ
ครับ
ลูกค้าก็คือรายเดียวนะที่รัฐบาลเล่นตอนนี้นะ
อ่า
อืม
เออใช่ไหมฮะ
ครับ
ไอ้ประกันตัวมาตราสี่สิบเราเกิดก่อนกอชถูกไหมฮะ
อ่า
เออพอกอชเกิดมาก็ลูกค้าของเราในมาตราสี่สิบไปอยู่ในกอช
แผ่นซ้ำซ้อน
เออซ้ำซ้อนแล้วก็ลาออกมาตราสี่สิบ
ครับ
ก็ลาออกเสร็จแล้วก็การออมเนี่ยนะกฎหมายกำหนดเป็นระยะไว้อยู่กฎจะได้เงินสมทบจากรัฐบาลเท่าไหร่เท่าไหร่ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่เมื่อออกก่อนที่จะกฎหมายที่จะจ่าย
อืม
ก็เลยไม่ได้แล้วมีการร้องเข้ามาเยอะใน
อืม
ค่ะ
ช่วงนั้นนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วแก้ไขเรียบร้อยว่าคือถ้าเป็นผู้ประกันตนเองมาตราสี่สิบคือพวกอาชีพอิสระต่างๆอันนี้ได้จะได้รับเงินสมทบจากรัฐแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับได้ครับได้
อืม
ค่ะเอ๊ะกรณีมีคุณผู้ฟังสอบถามมาค่ะบอกว่าเอ้ยอย่างบางคนเนี่ยอาจจะเสียชีวิตแล้วก็ไม่ได้ไปเหมือนไปรับงงรับเงินอะไรอย่างเงี้ย เอ่อส่วนเงินส่วนนี้เนี่ยมันมันจะไปไหนหรือว่ามันมันจัดการอะไรได้ยังไงบ้างคะ
คือขออนุญาตขยายนิดนึงกรณีผู้ประกันตนเสียชีวิตเนี่ยมันจะมีได้เงินสามก้อนนะ
ค่ะ
ก้อนแรกนี่หมายถึงว่าผู้ประกันตนส่งเงินสมทบมาครบหนึ่งเดือนเนี่ยนะถ้าเสียชีวิตได้ค่าปลงศพสี่หมื่นบาทนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเราจะแก้ไขอยู่เป็นห้าหมื่นบาทรอรอกฎกระทรวงออกมานี่นะฮะ นะครับ ก้อนที่สองก็คือกรณีผู้ประกันตนส่งเงินสมทบครบ สามปี นะครับก็จะได้เงินสงเคราะห์กันตายอีกนะฮะ
ค่ะ
นะครับอันนี้ได้สองเดือนเต็มของค่าจ้างแม็กซิมัมอยู่ที่หมื่นห้า ถ้าส่งครบสิบปีขึ้นไปก็จะได้หกเดือนเต็มนะ นะครับก็คือจะได้เก้าหมื่นบาททั้งเดือนหมื่นห้านะฮะอันนี้เขาเรียกว่าสงเคราะห์กันตาย
ค่ะ อืม
แต่ก้อนที่สามก็คือเงินบำเหน็จนะเป็นก้อนเดียวเลยฮะที่เราออมไว้นั่นแหละ
ค่ะ
นี่ได้สามก้อนนะสิทธิมันจะมีบอกรายละเอียดในกฎหมายนะแต่กฎหมายเขียนว่าเป็น
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สัดส่วนในการจ่ายเงินสงเคราะห์แต่ว่าผมพูดสั้นๆบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือสิบสองเดือนห้าสิบคือหกเดือนถ้าสิบปีขึ้นไปเนี่ยผมจะพูดลักษณะแบบนี้นะจะเข้าใจง่ายๆครับ
อืม ก็ก็เป็นเป็นคำถามที่หลายคนที่เขาสงสัยมาแล้วก็เอ่อเรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะ เข้าเป็นสมาชิกกองทุนประกันสังคมแบบมาตราสี่สิบก็ต้องไปศึกษารายละเอียดคือมันเห็นว่ามีสาม option ใช่ไหมฮะคุณมนัส
ครับมีสาม option ครับ
มีมีรายละเอียดยังไงบ้าง
ก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็สมัครได้แล้วนะ option
ครับ
ค่ะ
แรกก็คือเราจ่ายเจ็ดสิบรัฐบาลบวกสามสิบนะ
ครับ
ค่ะ
option ที่สองเราจ่ายร้อยรัฐบาลบวกห้าสิบ
ค่ะ
อืม
option ที่สามเราจ่ายสามร้อยรัฐบาลให้อีกร้อยห้าสิบเป็นสี่ร้อยห้าสิบ
อืม แล้วแต่กำลังของเราเลือกเอาเลยสิทธิประโยชน์ก็จะได้เพิ่มขึ้นถ้าคุณจ่ายมากขึ้น
อ๋อแล้วแต่
ครับ ครับผม
โอเควันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะครับคุณมนัสครับ
ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับคุณมนัสโกศลนะฮะประธานสภาองค์การลูกจ้างพัฒนาแรงงานแห่งประเทศไทยนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราพัก